ดีค่ะ อ่า มื้อนี้แพนด้าจะมาพาชมสวนของแพนด้านะคะ หลังจากที่หายจากการอัดคลิปไปโดนหนึ่งเนาะค่ะ เพราะว่าแพนด้าก็ได้ออกจากงานที่แพนด้าเฮ็ดประจำแล้วเนาะค่ะ ก็ไปลงทุนเฮ็ดธุรกิจส่วนตัวเนาะค่ะ แล้วก็ติดโควิด ธุรกิจก็เลยล้มเหลวเนาะค่ะ ก็เลยหาเงินจักก้อนหนึ่งอีกก่อน แล้วสิไปหาเฮ็ดธุรกิจใหม่เนาะค่ะ อันนี้ก็ได้กลับมาเยี่ยมแม่กับพ่อเนาะค่ะ ก็บ่รู้สิเฮ็ดคลิปหยังนะคะ ก็เลยมารีวิวสวนให้ ให้ ให้เบิ่งเนาะค่ะ นี่จะเป็นบ้านสวนของแพนด้าเนาะค่ะ อันนี้จะเป็นเดิ่นไว้ให้หลานๆนะคะ แพนด้ามีหลานห้าคนแล้วเนาะค่ะ ไว้เตะบอลยามเล่นยามมื้อแลงกันเนาะค่ะ ข้างหน้านั้นว่า อ่า อนาคตต่อไปเนาะค่ะ จะเปิดร้านค้า เพราะว่าหน้าสวนนี้มันติดถนนเนาะค่ะ ติดถนนรถผ่านไปแบบหลายหมู่บ้านเนาะค่ะ ปลูกต้นไม้ไว้เนาะค่ะ ไว้ประดับสวยงามเนาะค่ะ อันนี้ต้นบักพร้าว ต้นบักต้องเนาะค่ะ ปลูกไว้กิน อยากกินหยังก็ปลูกไว้เนาะค่ะพี่น้อง ปลูกไว้กินเอง อันนี้ อ่า เพิ่นจะไว้ถ้าเผาถ่านเนาะค่ะ ยามหุงข้าวยาม อ่า หุงข้าวก็สิบ่ได้เปลืองเตาแก๊สเนาะค่ะ จะเป็นไม้ต้นกระเดาที่เราตัดออกจากต้นเนาะค่ะ ต้นกระเดาที่เราตัดออกจากต้น ต้นกระเดาแล้วก็ต้นขาม แล้วก็ต้นบักทันหรือว่าต้นพุทรานั่นเองนะคะ อันนี้แม่ แม่ขยายตะไคร้ออกเนาะค่ะ แล้วก็เป็นพวกบักพริก มีใบกะเพราเนาะค่ะ ใบ อ่า ผักลุงตู่ โอ้ย บ่แม่น <laughs> ผักอีตู่นั่นเองนะคะเนาะ ก็พวกข่าตะไคร้เนาะค่ะ ปลูกไว้กินผักสวนครัวเนาะค่ะ อันนี้ก็เป็น อ่า นี่ค่ะ ผักลุงตู่ โอ้ย ผักอีตู่นั่นเองนะคะ ผักอีตู่ลาวนะคะ ไว้ถ้าหมกนั่นหมกนี่เนาะค่ะ อันนั้นจะเป็นแกบอันนั้นจะเป็นโรงสีเด้อค่ะพี่น้อง สีข้าวกินเอาเอง <laughs> แต่กี้ก็สีข้าวล่ะพ่อเพิ่นเมื่อยอันนี้ต้นมะยงชิด ใบกะเพรานะคะ แล้วก็แม่ปลูกต้นบักขามเทศ ปลูกแซมๆไปเนาะค่ะ ติดซุต้นอยู่ ไว้ถ้ากิน อันนั้น ต้นผัก อ่า ต้นบักขามเทศ แล้วก็ข่าเนาะค่ะ แล้วก็เป็นต้นบักเขียบหรือว่าต้นน้อยหน่านั่นเองเนาะค่ะเนาะ หลายหลายพี่น้องปีหนึ่งได้ขายทีละสามสี่ตะกร้านะคะ สามสี่เป็นเป็นบักเขียบหนัง บักเขียบฝ้ายบ่ปลูกบ่มัก มักอันใดก็ปลูกอันนั้นล่ะค่ะกินเนาะค่ะเนาะ อันนี้ก็จะเป็นโหระพาเนาะค่ะ เป็นโหระพา ไว้ถ้ากินกับก๋วยเตี๋ยว ลาบจั่งซี้เนาะค่ะ แล้วอันนี้มันจะเป็นต้นใบกะเพราเนาะค่ะ เพิ่นรกต้นมันถิ้มบัดทีนี้ มันก็โป่งนำก้นค่ะ ออกต้นนำทีหลัง มันสิมีพุ่มใหญ่ใหญ่อีกอะค่ะ เพิ่น เพิ่น เพิ่นเอาถิ้มแล้วบัดนี้ฝนตกมามันเกิดเองเนาะค่ะ อันนี้ แล้วก็บักหุ่งเนาะค่ะ บักหุ่งนี่ก็จะมีบักหุ่งดำเนินเนาะค่ะ แล้วก็แขกดำ ปลูกดกซุต้นพี่น้อง ปลูกไว้กิน ผู้ใดอยากกินพี่น้องก็มาขอก็ให้เพิ่น หรือว่ายามเพิ่นมีงานบุญจั่งซี้ค่ะ เอาไปโฮมเขาเจ้าเนาะค่ะ เอาไปโฮม เอาไปทำบุญให้เขาเจ้าตำบักหุ่งสู่แขกกินเนาะค่ะ นี่เป็นชาฮกเกี้ยน หรือว่าจะเป็นหน่อไม้เนาะค่ะ มื้อเช้านี้แม่แกงหน่อไม้ใส่กินแซ่บ ไอ้ สู่กินแซ่บแซ่บพี่น้อง หน่อไม้ หน่อไผ่ หน่อ หน่อไม้ หน่อไม้เลี้ยงบ่ เขาเอิ้นหน่อไม้เลี้ยงเนาะค่ะ แล้วก็อันนี้จะเป็นต้นบักนาวเนาะค่ะ ต้นบักนาวนี่บ่เคยได้ซื้อบักนาวกินเลยพี่น้อง ต้นนี้ดกดก เป็นตลอดปีเนาะค่ะ เป็นตลอดเลย หมดแล้วออกดอกเป็นใหม่ หมดแล้วออกดอกเป็นใหม่แหมค่ะ บักนาวนี่บ่ได้ซื้อกิน ดกคัก นี่ค่ะ ดกบ่ค่ะพี่น้อง ช่วงบักนาวแพงๆก็บ่ได้ซื้อกินนำ นำ นำ นำบ้านเขานี่เป็นผักอีเลิศเนาะค่ะ ภาษาไทยเขาเอิ้นอิหยังก็บ่รู้ <laughs> อันนี้เป็นแกบยามสีข้าว แล้วเพิ่นก็สิใส่กระสอบไว้เนาะค่ะ ยามเอาไปใส่พืชผักสวนครัวเนาะค่ะ แกบแล้วก็เอาไปเผามันสิเป็นแกบดำ เพิ่นก็สิไปใส่พวกผักเพิ่น แม่เฮ็ดผักสวน สวนครัว อยากกินอิหยังเพิ่นก็ปลูกพี่น้อง ปลูกกิน นี่ค่ะ อันนี้จะเป็นกระสอบแกบเนาะค่ะ แกบไว้ใส่พวกผัก อันนี้จะเป็นโรงเป็นเรือน แต่กี้เลี้ยงหมูเนาะค่ะ นี่จะเป็นคอกหมูเก่า บัดนี้นี่พ่อป่วย ก็เลยบ่มี อ่า ผู้เฮ็ดเนาะค่ะ พ่อเพิ่นเมื่อยเนาะค่ะ ในอนาคตต่อไปว่าสิเลี้ยงไก่พันธุ์ไข่เนาะค่ะ แต่หาเงินอีกจักก้อนหนึ่งก่อน คันอยากให้แพนด้าประสบความสำเร็จ <laughs> ก็มาซื้อรถกับแพนด้าเนาะค่ะ <laughs> นี่เนาะค่ะ นั่นก็จะเป็นครัวเพิ่นมักอยู่จั่งซี้ล่ะค่ะ พ่อกับแม่ ต้นบักหุ่งค่ะ กรอบกรอบค่ะ หน่วยน้อยน้อยนี่ หั่นฝานตำนี่ก็ โอ้ หลายได้ ได้เป็นเต็มจานเนาะค่ะ นี่จะเป็นหญ้าเมื่อก่อนเลี้ยงหมูเลี้ยงวัวนำเด้พี่น้อง พ่อเอาพันธุ์ไว้ ผู้ใดอยากได้ก็มาเกี่ยวเอา ผู้ใดมีงัวเพิ่นก็มาขอเกี่ยวอยู่ค่ะ บ่แพง แล้วก็จะปลูก อ่า ต้นบักเขียบค่ะ ต้นน้อยหน่าเนาะค่ะ เป็น เป็นถนนไปสุดถนนพู้นเนาะค่ะ เป็นสุดไปเลย บักเขียบ บักเขียบหนัง แล้วเพิ่นก็จะปลูกมันสำปะหลังเนาะค่ะ มีสองสามพันนี่ล่ะ ประมาณสิบกว่าไร่เนาะค่ะ ปลูก ปีนี้มันงามอยู่ค่ะ เป็นตาได้เงินอยู่ เพิ่นก็เฮ็ดส่ำเพิ่นเฮ็ดได้ล่ะค่ะพี่น้อง เพราะว่าเพิ่นบ่ค่อยแข็งแรงคือเก่า แต่ว่าเพิ่นดู๋เพิ่นหมั่นเนาะค่ะ เพิ่นอยู่ซื่อซื่อบ่เป็นพ่อ นี่เนาะค่ะ ต้นบักเขียบนี่ปลูกอ้อมสวนเลยค่ะ หลานก็มักกินเนาะค่ะ อันนี้จะเป็นโรงสีเนาะค่ะ โรงสีน้อยน้อยนะคะ ผู้ใดอยากให้สีก็เพิ่นก็สิเอามาให้พ่อสี พ่อก็สิเอาตั้งแต่รำ รำกับ เขาเอิ้นอิหยังอะ รำกับแกบเนาะค่ะ สีข้าวไว้กินเองเนาะค่ะ แล้วแพนด้าสิพาไปเบิ่งสวนบักทันเนาะค่ะเนาะ สวนบักทัน อันนี้เป็นต้นบักพริกเนาะค่ะ ต้นบักพริกแล้วก็ผักหวานบ้าน ผักหวานบ้านเพิ่นปลูกไว้เก็บกิน เก็บยอดมันกินเนาะค่ะ ยิ่งเก็บยิ่งโป่งเนาะค่ะ อันซุมื้อนี้ เดี๋ยวแพนด้าพาไปเบิ่ง เนาะค่ะ เป็นต้นต้นปาล์มเนาะค่ะ ปลูกไว้อ่าเซาฮ่มเนาะค่ะ เป็นสวยงามเนาะค่ะ อันนี้ก็จะเป็นป่ามัน อันนี้ก็จะเป็นป่าสวนบักทันเนาะค่ะ แต่กี้ก็ประมาณสองร้อยกว่าต้น บัดทีนี้พ่อเพิ่นเอาออก เพิ่นเฮ็ดบ้านสวนอยู่นี่เนาะค่ะ ไว้ยามกลับมาก็บ้านก็คันได้แล้วดอกค่ะพี่น้องหมดหลายบาทแล้ว หั้งคันได้แล้วดอก นี่สวนบักทันก็จะมีบักทันสามรส แล้วก็บักทัน บักทันอ่าแอปเปิลหรือว่าพันธุ์น้ำน้ำนนเนาะ น้ำนมเนาะค่ะ ปลูก คนก็มาซื้อหลายอยู่ค่ะ บักทัน บักทันแม่ บักทันแซ่บ พ่อเพิ่นก็จะตัดหญ้านะคะ มันรก หญ้ามันขึ้น พ่อก็จะตัดหญ้า บ่ค่อย บ่ขีด บ่ขีดนะคะ เอาไว้ประมาณสองต้นเนาะค่ะ มันจะ แล้วก็อ่าพออีกจักหน่อยหนึ่ง เพิ่นก็สิกอง อ่า โน้มกิ่งลงอะค่ะ โน้มกิ่งมันลงให้ ให้ ให้หมากมันดก ตอนที่ช่วงมันออกดอกเนาะค่ะ ให้หมากมันดก มันก็สิดกค่ะพี่น้อง ต้นหนึ่งนี่ดกหลายอยู่ ประมาณออกดอก แล้วก็สิโน้มกิ่งลง เอาไว้ต้นละสอง สองกิ่งสองง่าเนาะค่ะ ให้ ให้มันดก ให้มันงามนั่นเอง นี่เนาะค่ะ อันนี้จะเป็นป่ามัน ประมาณสิบกว่าไร่ค่ะ แม่ปลูกกับพ่อ มันงามค่ะพี่น้อง แพนด้าพามาเบิ่งยามมันแดดแดดเนาะ ร้อนร้อนพี่น้อง กลับมาบ้านเห็นสีเขียว มันกะมีความสุขค่ะพี่น้อง โดนโดนได้กลับมาบ้านเทื่อ ก็บ่คืออยู่กรุงเทพเนาะค่ะ มีตั้งแต่ถนนคอนกรีต มีแบบ ยังว่าแหละ เรากลับมาโดนโดนเรากลับมาเทื่อ เรามาได้เห็นต้นไม้สีเขียว กลับมายามบ้านก็จะมีความสุขเนาะค่ะ เดี๋ยวแพนด้าจะพาเข้าไปเบิ่งในบ้านจักหน่อยหนึ่งเนาะค่ะเนาะ บ้านก็คันได้แล้วหรอกค่ะพี่น้อง เฮ็ดหลายบาทแล้วคันได้แล้วเนาะค่ะ ต้นชาฮกเกี้ยน ปลูกประดับสวยงามเนาะค่ะเนาะ นี่เนาะค่ะ แบบนี้ล่ะค่ะพี่น้อง เพราะว่าแพนด้าอันนี้จะเป็นในบ้านเนาะค่ะ ตีฝ้าแล้ว แล้วก็เดินไฟแล้วนะคะ เหลือตั้งแต่ปูกระเบื้องก็จะรกๆแหน่ เพราะว่าคันได้เป็นที่เป็นทาง เพราะว่าเพิ่นหัวตั้งแต่ตีฝ้า ตีหัวแต่ตีฝ้าแล้วเนาะค่ะ ก็จะพากันนอนจั่งซี้ล่ะค่ะ ก็จะรกๆแหน่เนาะค่ะ แพนด้าจะพาเบิ่ง คันได้แล้วค่ะพี่น้อง มันคันได้แล้วปานใด ข้างเทิงตีฝ้าก็หมดหลายบาทอยู่ค่ะ คันได้เป็น พามาเบิ่งเพราะว่าแบบเราก็ส่งเงินมาให้ ให้แม่ให้พ่อ มีส่ำใดก็ส่งมาเนาะค่ะ ให้เพิ่นเฮ็ดเรื่อยเรื่อยเนาะค่ะ เราหาได้เราก็จั่งได้ส่ง เราบ่หาได้ก็เฮ็ดไปเรื่อยเรื่อยค่ะพี่น้อง ก็ส่ง อ้ายก็ส่ง แพนด้าก็ส่ง แล้วก็พากันส่งเนาะค่ะ อันนี้จะเป็นแต่กี้ขายน้ำอ้อยสดเนาะค่ะ แพนด้าขายน้ำอ้อยสด ปลูกอ้อยสดขาย นี่ก็จะเป็นโซนในครัวเนาะค่ะ โซนในครัว บ้านคันได้แล้ว แต่ว่าคันอยากให้แพนด้าประสบความสำเร็จเร็วๆก็พากันมาซื้อรถเด้อค่ะ <laughs> ซื้อรถ รถแพนด้าก็ขายคือเก่าล่ะค่ะ เป็นฟรีแลนซ์เนาะค่ะ บ่ได้เป็นเซลส์ประจำร้านคือเก่าเนาะค่ะ นี่ก็จะเป็นห้องน้ำเนาะค่ะ ห้องน้ำอันนี้จะเป็นแม่กับพ่อเพิ่นนอน เพิ่นร้อน มันตีฝ้าแล้วมันคันใน อันนี้มันร้อน เพิ่นเลยไปนอนหม้องคอกหมูเก่าพี่น้อง จั่งสิลมเย็นเนาะค่ะ เอาเฮ็ดไว้จั่งซี้ก่อน ปูกระเบื้องแล้วก็สิเป็นรูปเป็นร่างกว่านี้อยู่ค่ะ อันนี้เนาะ นี่ก็ห้องน้ำเนาะค่ะ อีกห้องหนึ่งมีห้องน้ำสามห้องค่ะ อันนี้เฮ็ดช่องไว้ไว้ถ้าเป็นร้านพระค่ะ เป็นเหมือนร้านพระ อันแล้วก็จะเป็นห้องนอนเนาะค่ะ เฮ็ด เฮ็ดแบบตายตัวเลยค่ะ ที่นอนตายตัวเลย จะเป็นเฮ็ดขึ้น ทันได้แล้วนะคะ แต่ว่าเดินไฟเฮ็ดฝ้าเฮ็ดเรียบร้อยแล้ว เหลือแต่ปูกระเบื้องเนาะค่ะ หาเงินจักก้อนก่อน ออกงานมาไปลงทุนธุรกิจส่วนตัวก็เจ๊งพี่น้อง ติดโควิดพอดี หมดหลายบาทอยู่ นี่เนาะค่ะ ห้องน้ำค่ะ นี่ล่ะค่ะ บ้านสวนของแพนด้าเนาะค่ะ มีส่ำใดก็ค่อยค่อยเฮ็ดไปเนาะค่ะ ตามกำลังเราเนาะค่ะ เป็นความภูมิใจอีกระดับหนึ่งเนาะค่ะ เนาะค่ะ อันนี้ต้นสนเนาะค่ะ ให้มันเย็นนะคะ ยามลมมาก็สิเย็นเย็นนะคะ เย็นหลายหลาย นี่นะคะ เนาะค่ะ แพนด้าก็สิพาเยี่ยมชมบ้านสวนเพียงเท่านี้เนาะค่ะเนาะ กลับมาบ้านมีแฟนคลับแพนด้าบอกว่าคือบ่เฮ็ดคลิป เห็นบ่เฮ็ดคลิปโดนแล้ว ลงคลิปให้เบิ่งแหน่ บ่ได้ไปขายรถคือเก่าเนาะค่ะ ก็บ่รู้ว่าสิลงคลิปหยัง พอดีกลับมาบ้าน แพนด้าก็เลยได้ อ่า รีวิวบ้านสวนให้เบิ่งเนาะค่ะ บ้านสวนร่มรื่นน่าอยู่นะคะ อ่า แล้วก็แพนด้าก็ขอสวัสดีทุกคนที่ติดตามคลิปเนาะค่ะ อย่าลืมเป็นกำลังใจให้แพนด้าเนาะค่ะ กดติดตามไว้เนาะค่ะ เพื่อต่อไปแพนด้าสิได้เป็น อ่า เฮ็ดคลิปนั้นคลิปนี้ ให้ อ่า แฟนคลับเบิ่งเรื่อยๆเนาะค่ะ สวัสดีค่ะ